กราบสาธุ
ครับสาธุครับ อ่า ท่านพิกุลสาริยา ผู้เดินมรรคในชั้นอเนญชา นะครับอ่าตอนนี้อาการทางจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
อาการทางจิต ตั้งแต่ เมื่อเมื่อคืนนี้อาการทางจิตของข้าพเจ้า เป็นแบบ จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นอยู่ นานสองนานเพราะว่า เป็นจิตตั้งมั่นก็ได้กำหนดท่องพระสูตร วิโมกขสูตรค่ะท่านอาจารย์ ข้าพเจ้าก็ได้ท่อง ได้หลายรอบมากทีนี้ พอท่องได้หลายรอบ ก็เป็นมารจิตมา มารจิตมาชุดใหญ่เลยค่ะท่านอาจารย์ เพราะว่า คันตามตัวไปหมดเลยเหมือนว่างมดกัดแล้วก็ แล้วก็คันไม่ไม่เดียดเฉยๆแล้วมีการคันด้วยอู้ทรมานมากค่ะท่านอาจารย์ หนูก็ <laughs> ไปกำหนด ท่องสายปฏิจจสมุปบาทอยู่ห้ารอบหกรอบเลยค่ะท่านอาจารย์ เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นแบบว่า ตอนอาการที่เดียดดาเดียดดาแล้วมีการคันแถมมา เขา ในในร่างกายผู้เดินมรรคเนี่ยมัน ยุกยิกยุกยิกประมาณนั้นแหละค่ะท่านอาจารย์
อืมสาธุ
เป็นพอพอหลุดจากตรงมารจิตแล้ว สงบราบคาบดีแล้วก็ไปจิตตั้งมั่น ก็ได้กำหนดท่อง พระสูตรอย่างยาวเลยค่ะอาจารย์ไปจนถึงกำหนดออกจากสมาธิเลยค่ะเมื่อคืนนี้
อ่าสาธุ
สาธุ
นะก็งั้นท่านก็ท่องพระสูตรเลยดีไหม
ค่ะ ก็ประมาณว่า อีกอีกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะเจ้าอาจารย์ ข้าพเจ้าอีกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะนิดนึงค่ะท่านอาจารย์
อ่าท่านก็ต้องไว้ก่อนใช่ไหม
สาธุค่ะ
ฉะนั้นท่านมีความเข้าใจ ใน วิโมกข์ว่ายังไงบ้างวิโมกข์แปด ที่เมื่อวานนี้อธิบายฟังไหนท่านลองอธิบาย พอจะจำได้ไหมข้อที่หนึ่ง ที่องค์ตรัสว่า
สาธุค่ะท่านอาจารย์ข้าพเจ้า
บุคคล อ่าบุคคลมีลูก บุคคลผู้มีลูกย่อมเห็นลูกทั้งหลายนี้เป็น วิโมกข์ประการที่หนึ่ง
วิโมกข์ ประการที่หนึ่ง
อ่าก็หมายถึง
ข้าพเจ้าเข้าใจว่าการที่ เห็นรูป ทั้งหลาย บุคคลเมื่อมีรูปทั้งหลายย่อมเห็นรูป อ่า เป็น ที่ อย่าง อย่างที่ การเดินก่อนที่จะมาเดินมรรค ก็เห็นรูปไปต่างๆนานาค่ะ ท่านท่านอาจารย์แต่ไม่ได้ดับไม่ได้อะไร เวลาไปนั่งไปอะไรก็จะรูปมาหมดเลย ก็คือ เข้าใจประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุก็คือ
ค่ะ
อ่าถูกต้องเนาะก็บุคคลทั่วไปก็คือบุคคลทั่วไปที่เห็นรูปแล้วเขาก็เอารูปนั้นแหละน้อมนำเข้ามาใส่ใจเขา แล้วเขาก็เป็นไปตามรูปนั้นแล้วก็หลงในราคะในโทสะในโมหะ ทิฏฐิมานะโสกะลังเลแล้วก็ชื่นชมไปกับรูปนั้นที่เห็นทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายนั่นแหละ นะในรูปที่รวมว่ารูปตรงนี้อ่าแต่ว่าถ้าบุคคลบุคคลที่เข้ามาเดินมรรคได้ปฏิบัติตามธรรมที่พระองค์ตรัสแล้ว ที่มาเดินมรรคปฏิบัติถูกต้องตามธรรมแล้ว ก็จะไม่ได้เห็นรูปแบบนั้น นะเพราะนั้นรูปที่เห็นจะเป็นรูปที่เกิดจากจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างซึ่งเป็น สภาวะที่พระองค์ตรัสไว้นะครับ จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างที่เรียกว่ามหาภูตรูปสี่ประกอบด้วยปฐวีธาตุอาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุ นะครับที่จะต้องเข้ามาเรียนรู้และมาดับผัสสะและทำให้จิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างดับไป ถึงจะข้ามภพข้ามชาติได้ นี่ต่างหากที่พระองค์ตรัสนะครับอันนั้นก็เป็นความรู้แบบทั่วๆไปของผู้ที่ยังไม่เข้ามาเดินมรรคพระองค์จึงใช้คำว่าวิโมกข์ที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวิโมกข์คือสิ่งที่หลุดพ้น สิ่งที่จะเข้านิพพาน เพราะฉะนั้นจะมาเห็นแค่รูปธรรมดาน่ะมันง่ายไป มันไม่ใช่ธรรมพระองค์ เป็นธรรมของผู้ที่ยังไม่ได้เข้าถึงธรรมพระองค์ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจค่ะท่านอาจารย์
ถึงเป็นวิโมกข์ที่หนึ่งได้อ่าต่อไปข้อที่สองอ่าต่อมาครับ
คนหนึ่ง มี อรูป สัญญาในภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอก นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สองนะคะ
อ่านี่ก็หมายถึงอะไรอันนี้พระองค์ก็จะหมายถึงอะไรอ่าท่านลองอธิบายที่ ที่ท่านเข้าใจ
ก็ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าการอรูปก็เหมือน มีอะไรก็ มีรูป นึกนึกอะไรก็เก็บไว้เก็บไว้ไม่ได้ดับ ที่ก่อนยังไม่ไม่ได้เดินมาก็เหมือนว่า เอ่อเห็นอะไรเวลา ไปปฏิบัติที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าเวลานั่งก็จะนึกนึกภาพนั้นภาพนี้คือมาหมดเลยค่ะท่านอาจารย์ สาธุค่ะ
อ่าอันนี้ข้อนี้ที่พระองค์ตรัสก็หมายความว่าคนหนึ่ง มีอรูปสัญญาในภายใน ก็หมายความว่าเขาไม่มีรูปใช่ไหมเขาไม่ได้เห็นรูป ก็นั่นก็หมายถึงผู้ที่เดินมรรค เดินมรรคแล้วตั้งแต่ระดับพระโสดาบันผู้สัทธานุสารีพระโสดาบันผู้ธรรมนุสารีบุคคล จนกระทั่งบรรลุ ฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ ก็คือบรรลุพระโสดาบัน นะครับแล้วก็ บรรลุในส่วนของพระสกทาคามีบรรลุพระอนาคามีจนกระทั่งบรรลุ ยถาภูตญาณสมาธิ จนกระทั่งเข้ายถาภูตญาณทัศนะ ถึงจะเข้าข้อนี้ ถึงจะเข้าข้อนี้เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งมีอารูป ใช่ไหมมีอารูปก็คือเขาไม่มีรูปอยู่ในภายใน เห็นไหมมีอารูปก็คือไม่มีรูปอยู่ในภายใน ย่อมเห็นรูปภายนอก นี่เป็นวิโมกข์ข้อที่สองเหมือนท่านกำลังเดินมรรคชั้นอเนชา ภายในท่านมีรูปไหม
ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
อ่าเห็นไหมก็ภายในเนี่ยไม่มีจึงจะเห็นรูป จากภายนอกเฉยๆ แล้วก็ไม่ได้ยึดไม่ได้ติดเพราะดับผัสสะ ถูกต้องตามสภาวะที่พระองค์ตรัสเพราะนั้นก็บรรลุ สมาธิมาถึงสิบหกสมาธิถึงจะเข้าใจตรงนี้นะ ไม่งั้นจะเข้าวิโมกข์ข้อที่สองได้ไงก็วิโมกข์คือผู้ที่บรรลุ สามารถเข้านิพพานได้ นะครับตามที่พระองค์ตรัส นะครับอ่าส่วนเรื่องของวิโมกข์จะอธิบายในคลิปอื่นนะครับ อ่าต่อไปข้อที่สาม
ข้อที่สามสาธุค่ะท่านอาจารย์ คนที่น้อมใจว่างาม นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สามเจ้าค่ะ
อ่าท่านเข้าใจว่า
สาธุ ตอนแรกที่ยังก็เข้าใจว่า ตอนอ่านพระสูตรกำหนดท่องพระสูตรเข้าใจว่างาม ตอนที่ยังไม่ได้มาเดินมรรค ก็เข้าใจว่า เอ่อ คืองามนี้หมายถึงรูปร่างหรืออะไรประมาณนี้ค่ะท่านอาจารย์ พอได้มาเดินแล้วก็มารู้กับการที่เราปฏิบัติมาเนี่ยการเดินมรรคเนี่ย คือหมายถึง เดินมรรค งามในท่ามกลางงามในที่สุด งามงามในที่นี้ก็เหมือนที่เดินมรรคนี่แหละค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุ นะครับก็ที่กล่าวมาก็ถูกนะครับแต่ว่าจะต้องให้พิสดารขึ้นไปอีก
ค่ะ
การพิสดารที่พระองค์ตรัสไว้ก็ตามนัยยะนะครับที่สามารถ เข้าถึงธรรมพระองค์ได้ก็คือ งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานในที่สุดก็คือการเดินมรรคทั้งระบบ และหัวใจหลักก็คือ เรื่องของกสิณ เรื่องของอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์พระองค์ทรงห้าม นะครับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นของงามงามในที่นี้หมายถึงอะไร ก็หมายถึงใครที่มาติดบ่วงตรงเนี้ยทั้งอิทธิฤทธิ์ทั้งปาฏิหาริย์ ที่พระองค์ห้ามก็คิดว่าเป็นเรื่องดีเรื่องเรื่องถูกต้องสำหรับเขาเขาจึงยึดติดจึงทำให้เกิดตัวตน จึงทำให้เกิดตัวตนไม่สามารถบรรลุธรรมได้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังยึดฤทธิ์ยึดกสิณมีอภิญญาว่าคิดว่าตัวเองมีหูทิพตาทิพจมูกทิพนี่แหละที่พระองค์ตรัสว่างาม ในสิ่งที่งามตรงนี้แหละคือสิ่งที่ทำลายตัวเองเพราะตัวเองคิดว่างามคิดว่าดีคิดว่าเด่นคิดว่าชอบว่าเป็นผู้วิเศษ
สาธุค่ะ
เป็นผู้วิเศษเหนือกว่าใครๆนั้นสามารถกำหนดจิตรู้จิตรู้ใจคนได้สามารถเสกของได้สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ใช่ไหมสามารถทำยันตะกรุดเพชรได้ทำได้สารพัดจึงคิดว่าดีที่สุดแล้วตรงนี้จึงติดอยู่ใน เหยื่อล่อของมาร ไม่สามารถบรรลุธรรมได้เพราะนั้นจะเข้าวิโมกข์เข้าไปได้ยังไง แต่พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
น้อมกราบสาธุค่ะท่านอาจารย์
นั้นหมดสิทธิ์เข้าวิโมกข์ก็มันยังยึดอยู่ไงยังมีตัวตนอยู่
ติดอยู่ตรงนี้ไปไม่ได้
ติดตรงนี้ทั้งหมดทั้งหมดที่เป็น
สาธุค่ะ
ผู้ที่สอนทั้งหลายแหละผู้ที่บอกทั้งหลายแหละ พวกที่มีฤทธิ์ทั้งหลายแหละสักยันเป่ากระหม่อมป้อมพ่นน้ำหมากทั้งหลายแหละทั้งนั้นเลย นี่ไงยึดฤทธิ์ยึดอภิญญา นะยึดว่างามนี่แหละครับติดตรงนี้ครับเพราะนั้นจะไปวิโมกข์ไม่ได้เพราะนั้นไม่มีทางที่จะเข้านิพพานได้ อ่าข้อต่อไปครับ
ข้อต่อไป เพราะล่วง รูป
ล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง
สัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะดับปฏิฆสัญญา
เพราะดับ
เพราะไม่ใส่ใจถึงนานตสัญญา บรรลุ อากาสานัญจายตนะ โดยมนสิการว่า อากาศไม่มีที่สุด นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สี่เจ้าค่ะสาธุค่ะ
อ่าสาธุท่านเข้าใจว่า
เข้าใจว่า นี้ไม่ไม่ชัดเจนค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะนั้นพระสูตรนี้ ที่องค์ตัดก็หมายความว่าที่ท่านได้เดินทางผ่าน ยถาภูยานสมาธิ ที่บรรลุ ในในส่วนที่เป็น มีธรรมเป็นเกาะมีธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งอยู่ เพราะนั้นก็เท่ากับท่านกำลังมีอะไรมีสภาวะที่จะเข้าไปมีทั้งเสื้อเกราะมีทั้งเสื้อยานมีทั้งอาวุธ ที่กำลังจะเข้าไปสู่ระดับ สายฟ้ายะถาภูยานทัศนะจะไปเจอสายฟ้าจะไปชำระกรรมหนักจะไปสแกนกรรมเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปถึงตรงเนี้ย ถ้าท่านยังมีรูปสัญญาอยู่ไม่ได้เพราะฉะนั้นในระดับนี้ท่านจะหมดรูปสัญญาก็คือจะเป็นอารูปนั่นแหละคือไม่มีรูปเมื่อนั่งสมาธิแล้วไม่เห็นรูป ท่านเป็นอย่างนี้ไหมครับ
สาธุค่ะท่านอาจารย์ถูกต้องเลยค่ะตรงเลยค่ะ
ตรงไหม ตรงไหม
โอ
อ่า
้
เพราะฉะนั้นดับปฏิฆสัญญาคือท่านจะถูกดับปฏิฆสัญญาคืออะไร นั่นหมายความว่าท่านจะไม่มีความกระทบกระทั่งทางจิตทางด้านทางด้านร่างกายที่เคยที่จะทำผมที่เคยที่จะกินอาหารที่จะเคยที่จะต้องแต่งตัวสวยๆไม่สนใจ เดี๋ยวนี้ท่านอยู่อย่างสบายๆใครจะว่าอะไรใครจะทำอะไรท่านก็จะเข้าใจแต่ท่านจะปล่อยทั้งหมด เพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงเรียกว่าการดับปฏิฆสัญญาอย่างละเอียดเกิดขึ้นส่วนอย่างหยาบก็คือถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดฝนฟ้าร้องหรือเจอสัตว์มีพิษท่านก็จะไม่กลัว หรือมีอุบัติเหตุกับสามีที่เคยผ่านมาท่านก็จะไม่ตกใจในเหตุการณ์นั้นๆเลย ท่านเป็นอย่างนี้หรือเปล่าครับ
โอ้น้อมกราบสาธุค่ะอาจารย์ ถูกต้องเลยค่ะอาจารย์เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
นะ
โอ้เนื้อค่ะ
อันนี้ก็คือการดับปฏิฆสัญญา
อันนี้คือดับปฏิฆาสัญญา
นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเคยเล่ามาในคลิปทั้งหลายแหละนี่แหละถึงทำแล้วถึงจะเกิด นะครับแล้วก็ไม่ใส่ใจในนานัตตสัญญาคือสัญญาทั้งหลายคือความจำทั้งหลายก็คือนิสัยของท่านเดิมๆที่เคยมี ท่านจะไม่สนใจอีกเช่นอะไรบ้างครับจำได้ไหมครับ
เอาแต่ใจค่ะอาจารย์แล้วก็อยากได้อะไรก็ต้องได้ สั่งคือในบ้านฉันใหญ่คนเดียว อยากกินอะไรก็ต้องได้กินอยากกินโน่นอยากกินนี่ก็ต้องไปกินข้าวขาหมูต้องไปกินร้านราชวงศ์ <laughs> ต้อง
สาธุ
เออ ก๋วยเตี๋ยวต้องไปกินอะไรมีเกี๊ยวอะไรต้องที่มันแพงๆนู่นอร่อยนู่น ไปอย่างนั้นเลยค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ ความสวยก็ต้องเข้าร้านเสริมสวยเว้นวันเว้นวัน
อืมสาธุเห็นไหมนี่คือการ
สาธุค่ะน้องกราบสาธุค่ะอาจารย์
ดับโดยอัตโนมัติของพระองค์ ดังนั้นเมื่อท่านเดินถึงตรงนี้เดินทางมาถึงตรงนี้เดินมรรคมาถึงตรงนี้ถึงเกิดสภาวะนี้ได้ จะมานึกเอานึกเอาคิดเอาคิดเอาทำได้ไหมครับ
ไม่ได้เลยค่ะท่านอาจารย์ไม่ได้เลย
จะมานึกเอานึกเอาละนู่นละนี่มันละไม่ได้ มันต้องเข้ามาปฏิบัติดับผัสสะแบบพระองค์ครับ
แล้วแต่ปาก โอ
ในการดับ้ผัสสะห้าในหนึ่งบวกสองถึงจะเกิดสภาวะนี้แล้วถึงจะเข้าอากาสานัญจายตนะได้
สาธุค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงเข้าอากาสานัญจายตนะได้เมื่อท่านมาถึงตรงนี้ท่านก็จะต้องใช้คำบริกรรมเปลี่ยนไปแล้ว ทุกทีเคยดับผัสสะปกติใช่ไหมพอมาเข้าสภาวะตรงนี้ปุ๊บท่านจะต้องใช้ อากาศไม่มีที่สุด ท่านจะมาดับผัสสะไม่ได้แล้วนะอันนี้ท่านที่สังขตาไม่ได้แล้วท่านต้องมาใช้ตามวิโมกข์เห็นไหมเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งก็อ่านตามข้อที่สองอ่านตามข้อที่สามเพื่อข้อที่สี่ปุ๊บท่านจะต้องใช้ อากาศไม่มี
ที่สุด
ที่สุด ครับอ่าข้อต่อไปครับอ่าข้อที่ห้า
ข้อที่ห้า เพราะ ก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุ วิญญาณัญจายตนะ โดยมนสิการว่า วิญญาณไม่มีที่สุด
อ่า
นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ห้า
สาธุ อ่าในนี้
สาธุค่ะ
พระองค์ก็ตรัสไว้ก็หมายความว่าอะไรเมื่อท่านบรรลุอากาสานัญจายนะโดยบริกรรมอากาศไม่มีที่สุด เมื่อบริกรรมอากาศไม่มีที่สุดอยู่นะเรื่อยๆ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 ตลอดตลอดตลอดจนเขาเกิดพลังงานจนเกิดสภาวะที่เป็นอุเบกขาและมีพลานุภาพในอินทรีย์ห้าพละห้าเต็มสภาวะ เต็มรอบแห่งการเจริญของเขาเขาก็ท่านก็จะมาบริกรรมคำว่าวิญญาณไม่มีที่สุด เห็นไหมเราบริกรรมไปบริกรรมไปเขาก็จะบรรลุ ในข้อที่ห้าคือวิญญาณไม่มีที่สุดนี้ก็จึงเป็นวิโมกข์ข้อที่ห้าทำไมวิญญาณไม่มีที่สุด เพราะอะไรเพราะวิญญาณเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปจึงไม่มีที่สุด
โอ้สาธุค่ะท่าน
เห็นหรือยัง จะมาบอกว่ามีแค่วิญญาณเดียวที่ดับวิญญาณที่ดับมันเป็นวิญญาณที่เข้าสู่ระบบของอริยบุคคลเป็นวิญญาณที่อยู่ในระบบของการเดินมรรคเพราะนั้นเขาจึงดับเฉพาะดวงนั้นดวงนั้นดวงนั้นแต่ดวงอื่นยังอยู่ แต่ดับแล้วดับเลยได้แล้วด้านเลยนั่นก็คือโอกาสว่างในที่แคบที่วงศา นะครับเพราะนั้นวิญญาณจึงดับตามสภาวะ การเดินมรรค ที่มีกำลังตรงนั้นแล้วนั้นพระองค์ถึงตรัสว่าบรรลุแล้วบรรลุเลย ดังนั้น จึงเกิดการบรรลุเป็นลำดับลำดับเพราะนั้นเมื่อบรรลุแล้วถามว่าวิญญาณยังอยู่ไหมวิญญาณดวงอื่นเขายังอยู่ แต่ดวงที่อยู่ในสภาวะที่ท่านบรรลุไปในสมาธิหรือตามสภาวะที่เป็นอริยะแต่ละระดับเขาดับในส่วนนั้น
สาธุค่ะ
เห็นหรือยัง
สาธุค่ะท่านอาจารย์หนูเข้าใจแล้วค่ะ
พอเข้าใจไหมท่านแบบนี้อ่าข้อต่อไปข้อต่อไป
ข้อต่อไป เพราะล่วงวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุ อาจินจัญญายตนะ โดยมนสิการว่า ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง
อ่าเพราะนั้น
นี้เป็นวิโมกข์ประการที่หกเจ้าค่ะสาธุ
อ่า เพราะนั้นเมื่อท่านบรรลุวิญญาณนัญจายตนะมาได้ใช่ไหมก็จะทำให้ท่านเนี่ยเข้าสู่ระบบของอากินจัญญายตนะ อ่าก็คือวิโมกข์ที่หกในวิโมกข์ที่หกเนี่ยพระองค์จึงตรัสว่าให้บริกรรมเห็นไหมเปลี่ยนการบริกรรมแล้วเป็น ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่งหมายความว่าอะไรก็หมายความว่าในสภาวะที่เป็นวิญญาณในสภาวะทั้งหลายแหล่ ที่เป็นวิญญาณที่ผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งเข้าสู่อากินจัญญายตนะเนี่ยจากวิญญาณัญจายตนะเข้าสู่อากินจัญญายตนะ เห็นไหมครับแสดงว่าไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง ในสภาวะนั้นนะมันไม่มีแต่มันยังมีอยู่นิดนึง
สาธุค่ะ
มันไม่มีอะไรมันว่างโปร่งไปหมดว่างทุกสิ่งอย่างว่าแต่มันยังมีอยู่อีกนิดนึง
โอ้ โอ้สาธุค่ะท่าน
เห็นไหมมันมีอยู่นิดนึงในนิดนึงนั่นคืออะไรก็คือสิ่งที่ยังดับไม่หมดในราคะโทสะโมหะทิฏฐิมานะโสกลังเลนิวรณ์ห้าเพราะยังไม่ถึงวิมุตติ จึงมีอยู่นิดนึงเบาบางมาก เห็นไหมพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์โอ้เหลือนิดนึง
อ่า อ่าต่อไปข้อต่อไป
เพราะล่วงอาจินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญา ยตนะ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่เจ็ดสาธุค่ะ
อ่าในในสภาวะนี้ที่พระองค์ตรัสก็เพราะว่าอะไรเพราะล่วงก็คือบรรลุในอากินจัญญายะที่บริกรรมว่าไม่มีอะไรหมด เมื่อมาถึงตรงนี้จึงเข้าในการบรรลุต่อเนื่องเลยเพราะนั้นเขาจะต่อเนื่องเลยจึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะอันนี้ก็ต้องบริกรรมว่าเนสัญญานาสัญญาวัตนะเลย อันนี้ก็เป็นสภาวะที่บรรลุต่อเนื่อง อ่าซึ่งเป็นฌานที่พระองค์ก็บรรลุตามไล่ขึ้นมาตามท่านอาราธบทและอุทกดบทที่รู้ว่า มันยังมีอยู่นิดนึง มันยังไม่หมด ที่พระองค์ตรัสเนี่ยมันยังไม่ถึง พระองค์จึงออกไป แสวงหาโมกขธรรมอย่างแท้จริงแล้วถึงจะใช้การบรรลุ ได้ได้ถึงการบรรลุทีหลังใช้ เวลาในการทนทุกขกิริยาถึงหกปี ถึงจะบรรลุ ในสภาวะที่เป็นสัญญาเวทนิโรธ นะครับอ่ะข้อต่อไปครับวิโมกข์ที่แปด
วิโมกข์ที่แปด อ่าเพราะเพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุ สัญญาเวยิตานิโรธ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่แปด
อ่าสาธุเพราะฉะนั้น
สาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ที่พระองค์ตรัสว่าเมื่อบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะก็คือผ่านการบรรลุใน สมาธิในในวิโมกข์ที่พระองค์ตรัสไว้แล้วเนี่ย โดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นที่บรรลุในเนสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย ยังไม่ได้รวมประการทั้งปวงเข้าไป แค่ผ่านชั้นอเนยชา อันนี้วิโมกข์หนึ่งวิโมกข์สองวิโมกข์สามวิโมกข์สี่วิโมกข์ห้าวิโมกข์หกวิโมกข์เจ็ดวิโมกข์เจ็ดเท่านั้นยังไม่ถึงแปดเพราะพระองค์ใช้คำว่าโดยประการทั้งปวง เพราะนั้นก็ยังเหลือที่จะต้องเดินมรรคเพื่อปฏิบัติต่อในคำว่าโดยประการทั้งปวงนั่นคือเหลืออะไร นั่นก็คือเหลือการบรรลุอัตตาสามการปล่อยวางธาตุการงนึกถึงใจสิบแปดสงบ นั่นก็สิ่งที่เหลือในประการทั้งปวงก็คืออะไร อินทรีย์ภาวนาสูตรแบบอริยะ นะ สิ่งที่เหลือโดยประการทั้งปวงยังมีอะไรอีกก็คือในวะ
อินทรีย์ภาวนาสูตร
อเนชาสมาบัติ เห็นไหมครับโดยประการทั้งปวงยังเหลืออีกสาม
อืมสาธุสาธุสาธุ
อีกสามอย่าง เห็นไหมครับเมื่อถึงสามอย่างแล้วถึงจะเข้า สัญญาเวทโรธนั่นคือครบระบบ ถึงจะเข้าสู่สัญญาเวทโรธแล้วก็จะเข้าสู่วิมุตติอย่างแท้จริงก็จะเต็มระบบของวิโมกข์ไป พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
สาธุค่ะท่านอาจารย์เอ้า
อ่า
สาธุเอ้าอาจารย์หนูไม่ได้ดูหนังสือนะคะเนี่ยหนูต้อง
อ่าสาธุ
ไปแล้ว
อืม
จบหมดเลย
นะ
น้องกราบสาธุอยู่ค่ะ
อ่าสาธุพอเข้าใจหรือยังวิโมกข์แปด
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าเพราะนั้นเพราะนั้นวิโมกข์แปดจึงต้องยกไว้ เพราะยังทำไม่ถึง อ่าเพราะนั้นจึงต้องท่านจะต้องอยู่ในชั้นอเนญชาแค่ วิโมกข์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเท่านั้น เพราะว่าพระองค์ใช้คำว่า คำว่าอะไร
จะทำได้หนึ่งถึงเจ็ดนะคะท่านอาจารย์ใช่ไหม
อ่าเพราะนั้น ที่ยังทำไม่ได้ในเนวสัญญานาสัญญานะโดยประการทั้งปวง โดยประการทั้งปวงยังเหลือโดยประการทั้งปวงคำว่าโดยประการทั้งปวงนี่ก็คือเหลือในสมาธิที่ย่องต้องปฏิบัติต่ออีก
ค่ะท่านอาจารย์
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต้องไปบรรลุอัตตาสาม วนรอบสามอาการสิบสองเพราะฉะนั้น
เป็นรอบสอง
การบรรลุจึงต้องบรรลุอัตตาหนึ่งอัตตาสองอัตตาสามไม่งั้นจะเข้าอนัตตาไม่ได้เพราะตรงนี้ยังยังไม่ได้บรรลุอนัตตา อ่าเพราะนั้นจะต้องไปบรรลุอัตตาสามเพื่อให้เข้าสู่ระบบของอนัตตานั่นคือชั้นในระบบอัตตาสามของการปล่อยวางธาตุการหน่วงนึกของใจสิบแปดสงบ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นการที่จะเข้าอนัตตามันต้องมีการเตรียมความพร้อม ตั้งแต่อัตตาหนึ่งเป็นไงอัตตาสองเป็นไงอัตตาสามเป็นไง นะแล้วถึงจะเตรียมความพร้อมที่จะเข้าอนัตตา นะครับ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์ครับทราบเข้าใจแล้ว
อ่ามีอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมท่าน
น้อมกลับสาธุค่ะท่านอาจารย์
ปลื้มปิติเหรอปลื้มปิติดีใจหรือไงท่านที่คุณกัลยา
อย่างแจ่มแจ้งเลยค่ะ เออ ไม่ไม่ได้ดูหนังสือทำไมอ่านได้
เออก็บอกให้ท่องแล้วท่านไม่ท่องอ่ะท่านจะท่องเลยไหมล่ะ
บอกว่า สาธุค่ะท่านอาจารย์เมื่อกี้บอกว่าสิบเปอร์เซ็นต์พอมาท่อง
อืม
ก็ก็ไม่ได้ดูหนังสือเพราะว่า เอ้าก็ท่องไปแล้ว
อืมตกลงจะท่องไหมท่าน
ท่องก็ได้ค่ะท่านอาจารย์
อ่า เอาเริ่มเลยเชิญ
สาธุค่ะ ข้าพเจ้านางพิกุลสริยา วิโมกขสูตรข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบสาม ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วิโมกข์แปดประการนี้แปดประการ
เป็นไฉนคือ
เป็นไฉนคือ บุคคล ผู้มีรูป ย่อมเห็นรูปทั้งหลาย นี้เป็นวิโมกข์ประการที่หนึ่ง คนหนึ่งมีอรูปสัญญาในภายใน ย่อมเห็นรูปทั้งหลายในภายนอก นี้เป็นวิโมกข์ประการที่สอง คนที่น้อมใจว่างามนี้เป็นวิโมกข์ประการที่สาม เพราะ ล่วง รูปสัญญา โดยประการทั้ง ปวง เพราะดับปฏิฆสัญญาเพราะไม่ใส่ใจถึงนานตสัญญา บรรลุอากาสานัญจายตนะ โดยมนสิการว่า อากาศไม่มีที่สุด นี้เป็นวิโมกข์ ประการที่สี่ เพราะก้าวล่วง อากาสานัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะโดยมนสิการว่า วิญญาณไม่มีที่สุด นี้เป็นวิโมกข์ประการที่ห้า เพราะล่วง วิญญาณัญจายตนะ โดยประการทั้งปวง บรรลุอาจินจัญญายตนะโดยมนสิการว่า ไม่มีอะไรหน่อยหนึ่ง นี้เป็นวิโมกข์ประการที่หก เพราะล่วง อาจินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวง บรรลุ เนวสัญญานาสัญญายตนะ นี้เป็นวิโมกข์ประการที่เจ็ด เพราะล่วงเนวสัญญานาสัญญาโดยประการทั้งปวง บรรลุ สัญญาเวยิตานิโรธ ดู ดูก่อนภิกษุทั้ง
นี้เป็น นี้เป็นวิโมกข์
นี้ นี้นี้เป็นวิโมกข์ประการที่แปดดูก่อนภิกษุทั้งหลาย นี้ นี้เป็น
วิโมกข์แปดประการนี้แหละ
นี้นี้วิโมกข์แปดประการนี้แลจบสูตรที่สิบสามสาธุค่ะท่านอาจารย์
อ่าสาธุ นะ ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมท่าน
สาธุ
อ่าเดี๋ยวต่อไปท่านก็จะเข้าสู่ระบบการเดินมรรคจุดข้ามกระโดด นะครับ อ่ะท่านมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมครับ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์มากๆค่ะข้าพเจ้าเข้าใจแล้วค่ะท่านอาจารย์สาธุ
สาธุนั้นก็ขออนุญาตใช้เวลากับท่านพิกุลสารยาผู้เดินมรรคในระดับชั้นอเนญชา นะครับ ขอเวลากับท่านแค่นี้ก่อนนะครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับ
สาธุ ดีค่ะ